ช่วงเกษตรแคนดูใครรู้ก็ทำได้
เกษตรของแผ่นดิน
การแก้ปัญหาราคาผลผลิตปาล์มไม่ดี ปราชญ์นักบริหารจัดการของเรา ท่านพูดถึงการลดต้นทุนในสวน เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ มีอะไรทำได้บ้าง ลดต้นทุนได้บ้าง ไปเรียนรู้จากปราชญ์ท่านนี้เลยครับ
ส่วนอื่นเนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ยมองถึงปัจจัยว่า1ผมเลี้ยงแพะนะครับการเลี้ยงแพะเนี่ยช่วยปราบวัชพืชนะครับช่วยปราบวัชพืชในพื้นดินปีหนึ่งเนี่ยเราลองคิดด้วยหลักๆแล้วเนี่ยนะถ้าสมมุติคุณมีพื้นที่สัก50 ไร่ไร่หนึ่ง400 บาทปีหนึ่งอย่างน้อยนะครับ2 ครั้ง50 20,000 สัก 20,000 2 ครั้งเนี่ยเท่ากับ 40,000 บาทนะครับถามว่าเยอะไหมและสิ่งที่เราได้อีกโดยเราไม่ต้องใช้เลยนะครับในการปราบวัชพืชเราที่ได้ก็คือว่า1ได้มูลแพะนะครับ ที่ไปใส่ทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่จะได้ก็คือเราได้ขายแพะที่จะเป็นรายได้เพิ่มขึ้นครับ
การวางแผนบริหารจัดการนั้นต้องวางแผนสร้างรายได้เป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และก็รายปี ต้องคำนวณและก็วางแผนให้ได้ว่าต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง สามารถสร้างรายได้ตรงไหนได้บ้าง ปลูกพืชอะไรได้บ้าง
มันต้องสร้างแนวคิดครับแนวคิดว่า มันไม่สามารถชี้ได้ว่าของคุณจะทำอะไรได้ของผมจะทำอะไรได้แต่ผมก็จะต้องรู้ว่าในพื้นที่เนี่ยผมเหมาะสมที่จะปลูกพืชเสริมอะไรบ้างเช่นทดสอบ มันพอได้อยู่เพื่อลดต้นทุนในครัวเรือนก็คือ1ปลูกพริกไทยที่ในต้นปาล์มนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ผมกำลังทดสอบ พืชที่ปลูกเข้าไปในพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันที่มีช่องว่างอยู่ ก็คือวานิลานะครับวานิลาตัวนี้ ถามว่าดูว่าอนาคตตามที่ผมศึกษาแล้วเนี่ยประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาปลูกเยอะแต่ว่าเขาก็มีปัญหาแต่ว่าราคาเนี่ยกิโลละโดยประมาณนะครับ 4,000 ถึง 50,000 บาท
การทำอะไรก็ตามอย่าทำอย่างเดียวนะครับ ต้องทำเสริมเข้าไปหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นที่พี่พันศักดิ์ได้ทำปศุสัตว์เสริมเข้าไป แบ่งพื้นที่บางส่วนก็เอามาปลูกผักอย่างอื่น แบบนี้ยังไงล่ะครับ ถึงมีรายได้ตลอดเวลา
พื้นที่ของตัวเราเองของคุณถ้าคุณมีพื้นที่เนี่ยคุณสามารถสร้างความหลากหลายในพื้นที่ได้ไม่ควรจะปลูกพืชเดี่ยวเป็นหลักนะครับผมคิดว่า ใน1เดือนเนี่ย ผมจะต้องได้อะไรบ้าง ใน6เดือนเนี่ยผมจะต้องได้อะไรบ้างใน10เดือนเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างใน1ปีผมได้อะไรบ้างเช่นรายวันเนี่ยรายวันเนี่ยผมทำกิจการของผมก็คือว่าในส่วนที่1ส่วนที่จะต้องเอาตังค์เอาไปซื้อในส่วนบริโภคเรื่องอาหารการกินเนี่ยผมมีหมดผมไม่ต้องซื้อรายวันแสดงว่าผมได้กลับคืนมาสิ่งที่ผมต้องใช้ไปนะครับในส่วนที่ อาทิตย์ผมก็เก็บพืชผักที่ผมสร้างพอมีอยู่ก็เอาไปขายนั้นส่วนหนึ่งก็ได้ใช้จ่ายเลยแสดงว่าเราไม่มีต้นทุนจากการและราย15 วัน10 วันผมก็เก็บเกี่ยวปาล์มน้ำมัน15 วันทุก15 วันผมเก็บเกี่ยวปาล์มน้ำมันผมก็มีรายได้รายเดือนก็ซ้ำไปจาก15 วันแล้วก็เก็บปาล์มอีก15 วันราย3เดือนผมได้ผมเลี้ยงแพะ3เดือนผมขายครั้งหนึ่งนะครับขายครั้งหนึ่งรายปีผมได้อะไรผมก็เลี้ยง งัวผมก็ขายงัวเลี้ยงงัวในสวนปาล์มและก็สวนย่อยคือผมก็จะหญ้าก็จะตัดเพราะเราปลูกหญ้าด้วยนะครับพื้นที่ในสวนปาล์มเนี่ยถ้าเราว่างเนี่ยเราก็จะปลูกหญ้านะครับเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้พื้นที่ของปาล์มเนี่ยไม่มีหญ้าขึ้น การไม่มีหญ้าขึ้นเนี่ยมันทำลาย พื้นดินอย่างมากนะครับแต่ถ้าว่ามีหญ้าขึ้นคลุมดินเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ในการควบคุมพื้นดินการชะล้างการสูญเสียอย่างน้อยลง ถูกต้องครับ ครับสำคัญที่สุดว่าเราอย่าให้ปล่อยมันรกจนเกินไปนะให้มีหญ้าขึ้นอย่าให้มันเลยประมาณ 60-70 เซนนี่ถือว่าสูงนะครับแต่ว่าถ้า20 เซน30 เซนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ปัจจัยเรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ปาล์มน้ำมันต้องการความชื้นเยอะมากนะครับความชื้นเยอะมากแต่น้ำท่วมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีคิดและวิธีการจัดการว่าปาล์มน้ำมัน ควรจะต้องให้น้ำอย่างมีระบบการให้ระบบน้ำเนี่ยคุณจะทำอย่างไรก็ได้นะครับโดยหลักแล้วเนี่ยคุณจะทำอย่างไรก็ได้ให้น้ำเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ ทุกต้นนะครับแต่ว่าพื้นที่เนี่ยเราต้องไปมองพื้นที่ครับพื้นที่บางพื้นที่เราไม่เหมาะสมมาเป็นเนินนะครับสูงเราจะขุดเป็นร่องมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีหลักการคิดเช่นถ้าเป็นเนินสูงเนี่ยเราควรต้องตัด ให้เป็นรูปคนทัวเพื่อเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลมาครับได้นะครับถ้าพื้นที่ลุ่มตรงไหนลุ่มเราก็ควรขุดเป็นแอ่งเพื่อให้ได้เก็บน้ำเมื่อน้ำอยู่ในหลุมตรงนั้นน้ำมันสามารถกระจายรากต้นไม้รากปาล์มพวกนี้มันก็สามารถดูดซับออกไปได้นะครับ เรามองดูว่าต้องดูพื้นที่แต่จริงๆแล้วมันคิดอยู่หลักวิธีการอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นเนินเนี่ยควรต้องตัด เราไม่สามารถยากที่จะต้องดูดน้ำส่งเข้าไปลดได้แต่ เราสามารถ ตัดเพื่อเมื่อมีฝนตกน้ำพวกนี้ นะครับมันจะไหลบ่าลงมาอยู่ที่ร่องคนทัวนะครับแล้วมันก็ซึมลงไปในดิน
และนี่คือความรู้ที่ผ่านการปฏิบัติของพี่พันศักดิ์ปราชญ์นักบริหารจัดการ ที่ได้ถ่ายทอดให้พวกเราได้เรียนรู้และสามารถนำไปใช้ลดต้นทุนได้ครับ